BOO planet คลิปนี้จะพาไปชมจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่คลองโอ่งอ่างนะครับ เป็นสะพานที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี ทรี ดี Printing SCG มอบให้แก่กรุงเทพมหานครครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ เปิดตัวด้วยน้องมาดีนะครับ street art ของ Alex Face บางคนคงจำได้ว่าเราอยู่ที่คลองโอ่งอ่างตั้งแต่เขาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็จัดอีเวนต์มี street art มี night market แต่ก่อนนั้นก็มีพายเรือคายักนะ ครั้งหนึ่งก็บูมไปถึงเขาบอกเป็นระดับโลกเลยใช่ไหมซ้ายมือมาจากพาหุรัดขวามือก็ไปสำเพ็งนะครับ สะพานข้างหน้าก็เป็นถนนเยาวราชเข้ามา ก็ค่อยๆเดินไปนะครับ เราจะไปดูสะพานที่ SCG มอบให้กรุงเทพมหานครที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี ทรี ดี Printing นะครับ ฝาท่อลายศิลป์ของกทมนะครับ รุ่นแรกที่มี ห้า อัน เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวนะครับ ข้ามถนนเยาวราชมาฝั่งนี้นะครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างผมเนี่ยจะคิดถึงสะพานเหล็กนะครับ แหล่งรวม มาซื้อเสื้อผ้ามั่งเกมของเล่นอะไรเนี่ยนะครับ แต่ก่อนนั้นฝั่งนู้นเมอร์รี่คิงแล้วก็เป็นเมกาพลาซ่าใช่ไหมพวก ของเล่นพวกเกมจะขึ้นไปขายอยู่ข้างบนนะครับ เก่ากว่านั้นก็เป็นเมอร์รี่คิงเป็นโรงหนังแกรนนะครับ เป็นห้างเซ็นทรัลวังบุรพามี เค เอฟ ซี นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเดินมาฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามีอีเวนต์ของงานศิลปะนะครับ ก็ภาพวาด street art ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นเราเคยพามาเนี่ย street art เก่าๆก็เปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ผมก็มาตอนบ่ายๆแล้วเป็นวันธรรมดานะครับ ไม่แน่ใจว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย คือฝั่งทางสะพานหันตรงนั้นมันจะคึกคักอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าทาง ข้ามมาทางสะพานเหล็กเนี่ย แต่ก่อนนั้นเขาก็จะมีขายของช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า จากจุดนี้เดินไปข้างหน้านะครับ ถนนด้านหน้าก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับ แล้วก็มีสะพานเรียกว่าสะพานดำนะครับดำรงสถิต ก่อนถึงสะพานดำเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยนะครับ สะพานอันใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทาง SCG หรือว่าปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ได้สนับสนุนและออกแบบก่อสร้างนะครับ ด้วยนวัตกรรมของคนไทยพัฒนาโดยคนไทยนะครับ เป็นเทคโนโลยี ทรี ดี Printing นะครับ ทำให้เกิดของเสีย น้อยมากนะครับ คอนกรีตรับแรงอัดสูงนะครับ ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจมาจากเกลียวคลื่นของสายน้ำที่พลิ้วไหวและลอยตัวขึ้นเป็นโครงสร้างนะครับ เชื่อมโยงสองฝั่งคลองเข้าด้วยกัน แล้วก็ได้ส่งมอบให้กทมนะครับ มีพิธีส่งมอบผู้ว่าชัชชาติก็มาด้วยนะครับ เดินข้ามก็แข็งแรงดีนะครับ มี คิว อาร์ Code ให้เราเข้าไปส่องดูรายละเอียดนะครับ จำไม่ได้ว่าตรงนี้มันก็เป็นสะพานคนเดินข้ามเก่าหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นการรีโนเวทนะครับ เขาบอกใช้เวลาสร้างแค่ สองเดือนครึ่ง ใครว่างก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ก็เป็นสะพานเล็กๆนะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีอะไร ทรี ดี Printing นะครับ แล้วก็วัสดุก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมก็จะเดินต่อไปถึงสะพานดำ ถนนเจริญกรุงนะครับ แล้วตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนซิตี้เกตคล้ายๆตรงวงเวียนโอเดียนน่ะ วชิรสถิต เจ็ดสิบสอง พรรษา ก็ไม่ได้มาแถวนี้นานและข้ามไปทางนู้นก็แยก เอส เอ บี ใช่ไหมครับ เดี๋ยวที่เขาปรับปรุงถนนเลียบคลองโอ่งอ่างนะครับ เลยช่วงนี้ไปนะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะ แล้วค่อยกลับบ้านไปทางนี้นะครับ สามยอดนะครับ โอ้ข้ามถนนก็ลำบาก แล้วก็ถนนก็กำลังสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ นี่นะครับ เอ่อ เลียบคลองโอ่งอ่าง ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลียบคลองธรรมดานะครับ เพราะพื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้เป็นร้านค้าขาย ทางขวามือนี่ก็จะเป็นแบบถนนเล็กๆ ตึกเขาก็จะหันหลังมาด้านคลองนะครับ คืออาจจะไม่คึกคักเท่าช่วงคลองโอ่งอ่างตรงสะพานหันตรงนั้นนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกับรถ เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วตรงนี้เขาก็จะมีการกำลังสร้างอยู่นะ ใต้ดินสีม่วงใต้ สถานีสามยอดก็จะเชื่อมกับสีน้ำเงินที่เปิดให้บริการอยู่เนี่ยนะครับ ผมกำลังเดินไปที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอดสีน้ำเงินนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรูปสตรีทอาร์ตให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ